กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในปืนใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้ผมกับปืนสายลูกซอง เจ เค สิบสอง เอาล่ะเราก็มาดูก่อนผมว่าในเรื่องของการใช้งานการปรับแต่งของตัวปืน JK สิบสอง เนี่ยต้องทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถดึงพลังของตัวปืนเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดก็มาดูกันเลยโดยสำหรับวิธีการปลดล็อกปืนใหม่ JK สิบสอง ผมก็จะปลดล็อกให้ใน Battle Pass ซีซั่นที่ สอง ตอนเลเวล ยี่สิบเอ็ด ให้ผมสำหรับสายฟรี แต่เกิดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะสามารถรอซื้อได้ในกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นในร้านค้าซีหรือว่า event shop ต่างๆนะ โดยตัวปืน JK สิบสอง ของผมก็เป็นปืนตระกูลสาย shotgun ก็จะมี damage สิบเจ็ดคูณสิบสอง อัตราการลั่นศูนย์สี่สองแม่นยำสี่สิบเก้าคล่องตัวเจ็ดสิบห้า ระยะยิงสามสิบห้า การควบคุมสี่สิบสองโดยความสามารถของตัวปืนนะผมก็จะเป็นลูกซองสาย semi-auto ก็เรียกได้ว่าสามารถกดยิงได้แบบรัวๆเลย รวมถึงปืนนี้เป็นปืนสายลูกซองกระบอกแรกที่ได้มีการนำหัวกระสุนระเบิดเนี่ยอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม โดยสำหรับความสามารถวิถีกระสุนของตัวปืนข้างต้นในการยิงครับผม ในกรณีที่ยิงแบบไม่ซูม scope เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่าไม่แตกนี่คือแบบโอ้บานเกินนะผมเพราะฉะนั้นปืนนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าจะเน้นให้ดีเนี่ยก็แนะนำว่าควรที่จะเน้นแบบยิงซูม scope จะค่อนข้างดีกว่าผมเพราะเราสังเกตว่าเป้ามันค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มมากกว่าแล้วก็หวังผลในการทำ damage ได้ดีกว่า ในส่วนของ damage ยิงแบบไม่ซูม scope ในระยะใกล้เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็สังเกตว่ามันจะแกว่งมากเลยผมถ้าเกิดว่าเราไม่แต่งแต่เกิดว่ายิงแบบซูม scope damage ที่ไรสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กว่าๆก็ยังไม่สามารถ kill ได้ภายในหนึ่งเซตอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยพี่ลิงก็ยังคงรู้สึกว่ามองว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับลูกซองอื่นนะผมก็การใช้งานอย่างตัว เค อาร์ เอ็ม เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างยังดูมีภาษีเหนือกว่าเพราะว่ามีโอกาสในการลุ้น one shot one kill มากกว่าใช้กระบอกนี้ที่อาจจะต้องยิง สองถึงสามช็อตขึ้นไปในการลุ้น kill นะในส่วนของแนวทางการปรับแต่งของตัวปืนนะผมหลักๆเนี่ยตัวปืนเนี่ยจะสามารถเล่นได้สองสายด้วยกันผมก็คือสายปกติที่เป็นหัวกระสุนทั่วไปกับสายที่สองเนี่ยก็คือใส่พวกหัวกระสุนพิเศษต่างๆซึ่งในคลิปนี้พี่ลิงเนี่ยก็จะแนะนำในส่วนของแนวทางที่เหมาะสมในการเล่นในโหมดของ เอ็ม พี แล้วกันนะว่าควรปรับแต่งแบบไหนถึงจะดูดีที่สุดโดยเนี่ยเรามาเริ่มกันจากการแนะนำการใช้งานของตัวกระสุนปกติที่เป็นกระสุนโดยทั่วไปกันก่อนนะผมก็จะมีตัว Type C แล้วก็ Type D ครับผมซึ่งแนะนำบอกเลยว่าในโหมดของ เอ็ม พี การใช้กระสุนปกตินี่อันนี้บอกเลยว่าไม่แนะนำนะเพราะว่ากระสุนปกติก็ผมไปใช้งานตัวลูกซองอื่นจะค่อนข้างดีกว่าผมอย่างเช่นตัว เค อาร์ เอ็ม ที่มีความสามารถในการ burst ศัตรูยิงได้ใน one shot ในการยิงระยะใกล้ระยะกลางแต่ถือว่าในเรื่องของการใช้งานของตัวที่เป็นกระสุนปกติเนี่ยมันกลับไป โอ พี มากในโหมดของ Battle Royale ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ความสามารถของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเก็บในการใช้งานในส่วนของ Loadout พิเศษในโหมดของ Battle Royale เนี่ยก็มาดูในเรื่องของความสามารถการใช้งานกันดีกว่าเนอะโดยสำหรับ damage ของตัวปืนในโหมดของ บี อาร์ ผมในกรณีที่ยิงในระยะใกล้ครับผมต้องบอกว่ายิงใกล้แนบเนื้อนะโดยกระสุนปกติครับผมที่ไม่ได้ใช้กระสุนพิเศษก็มาดูดีกว่าหนึ่งนัดตึ้ม ทุกคนเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับผม ยิงระยะใกล้กดครั้งเดียวก็สองร้อย <laughs> ละลายกลายเป็นน้ำ โอ้โห เรียกได้ว่าปืนนี่คือแบบ เฮ้ย กระสุนระยะใกล้มันจะ โอ พี ขนาดนั้นเลย แล้วก็ลองขยับมาผมในช่วงประมาณสักในระยะกลางของตัวปืน ตึ้ม อ่ะ สังเกตว่าตัวปืนผมในระยะกลางเนี่ย ต้องเบิ้ลประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะ ถึงจะสามารถฆ่าศัตรูได้ผม แต่เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเห็นได้อย่างหนึ่งเลยว่าในเรื่องของความสามารถของตัวปืนที่เป็นจุดเด่นของมันเลย ในเรื่องของกระสุนปกติเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็คือการยิงในระยะประชิดนั่นเอง เพราะว่าสังเกตว่าปืนนี้เนี่ยถ้าใครชอบเล่นสาย บี อาร์ แล้วเล่นเป็นสายแบบโดดยัดหน้าเนี่ยยิงเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเนี่ยก็สามารถฆ่าศัตรูได้แล้วนะ ก็เรียกว่าโคตร โอ พี เลยในโหมดของ บี อาร์ ถัดมากับอีกสายหนึ่งครับผมที่ค่อนข้างแนะนำในโหมดของ เอ็ม พี เลยผมก็คือพวกสายกระสุนพิเศษก็จะมีตัวกระสุนที่เป็นตัว slug และก็ตัวกระสุนหัวระเบิด ก็จะมาเริ่มจับตัวกระสุนหัวระเบิดกันก่อน โดยสำหรับความสามารถพิเศษของหัวกระสุนระเบิดผมก็คือจะเปลี่ยนจากลูกกระสุนปกติเนี่ยให้กลายเป็นลูกกระสุนเพียงแค่นัดเดียวคล้ายๆกับตัวกระสุน slug ครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มความเสียหายที่เป็น damage จากการระเบิดของตัวปืนเข้ามาด้วย แต่จากการทดลองมาผมรู้สึกว่าหัวกระสุนระเบิดนี่ บอกตามตรงเลยว่ามันมีการลด damage ลงไปผมทำให้ damage ของตัวปืนเนี่ยมันไม่แรงเท่าที่ควรนะ โดยปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือมันลด damage พื้นฐานของตัวปืนลงและนอกจากนั้นยังไม่พอผมแรงระเบิดของตัวปืนเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกว่าเออมันมันมันไม่แรงเท่าที่ควรนะเพราะแรง damage เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า damage แต่ผมแถมถ้าเกิดว่าเราขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นการยิงในระยะกลางเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องใช้กระสุนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามนัดถึงจะสามารถฆ่าศัตรูได้และยิ่งไกลขึ้นไปอีกเนี่ยกระสุนหัวระเบิดเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยก็จะยิ่งค่อนข้าง drop ลงเรื่อยๆนะก็เลยทำให้พี่ลิงรู้สึกว่ากระสุนหัวระเบิดมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ patch ล่าสุดในตอนนี้ผมไม่แน่มันอาจจะเป็น bug หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ชัวร์ผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าในการฆ่าเนี่ยก็คือระยะใกล้สองนัดระยะกลางสามนัดนะและไกลหน่อยก็คือสี่นัดขึ้นไปนั่นก็เลยทำให้ความสามารถในการใช้งานของตัว เจ เค สิบสอง ครับผมให้โดดเด่นในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยมันก็เลยตกไปที่กระสุน slug นั่นเองครับผมซึ่งเรียกได้ว่ากระสุน slug ในโหมดของ เอ็ม พี นี้แม่งโคตร โอ พี เลยผมก็คือเพิ่มระยะ damage ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม damage ของตัวลูกกระสุนเข้าไปอีก โดยในส่วนของแนวทางการปรับแต่งครับผมของ เจ เค สิบสอง ในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยก็แนะนำว่าประมาณสายนี้แหละคือดูแลมันดูจะเล่นดีที่สุดแล้วนะจากที่พี่ได้ทดสอบมาผมก็จะใส่ตัวลำกล้องตัว เอ็ม เอ พี ลดระยะเวลาเล็งแล้วก็เพิ่มแอนิเมชันของตัวปืนต่างๆใส่ perk ลดเวลาในการ reload ผมเพราะว่าหัวกระสุน slug ลูกมันน้อยเลเซอร์ก็ใส่เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มแอนิเมชันในการขึ้น scope ก็หัวกระสุนก็ใส่เป็นตัวที่เป็น slug พิเศษแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว grip เพิ่มความแม่นยำของตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่า perfect มากในโหมดของ เอ็ม พี เลยนะโดยจุดเด่นของสายนี้ผมก็แนะนำอยู่แล้วรู้ว่าหัวกระสุนของเราเนี่ยเป็นรูปแบบของการยิงแบบ slug ก็คือยิงทีละหนึ่งลูกเท่านั้นแต่ว่า damage นี่บอกเลยว่าโดนทีนึงนี่ไส้แตกเลยผม สำหรับ damage ในการยิงระยะใกล้ของตัวปืนผมจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ในการยิงเนี่ยก็คือใช้ประมาณ สอง นัดในการฆ่าศัตรูได้ ถ้าเกิดว่ายิงโดนหัวก็ผม damage ก็ปาไป หนึ่งร้อยหกแก้ว confirm เลยผมระยะใกล้ระยะกลางนี่ถ้าโดนหัวเนี่ยก็นัดเดียวแตก แต่หนึ่งในจุดเด่นของลูกกระสุน slug ครับผมก็คือในการยิงในระยะกลางและก็ระยะไกลครับผมก็คือค่าเฉลี่ยในการยิงกระสุนหนึ่งนัดเนี่ยมันจะแรงมากเลยผมก็คือ หกสิบห้า confirm ว่าตัวปืนนี้ถ้าเกิดว่าใส่กระสุน slug เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าทุกระยะของการยิงผม confirm ว่าโดนสองนัดตายแน่นอนนะผมก็กลายเป็นจุดเด่นของตัวปืนขึ้นมาทันทีเลยนะ ปะไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมสำหรับเจ้าตัวปืนใหม่ JAK สิบสอง ก็อย่างที่พี่ลิงบอกไปผมว่าเจ้าตัว JAK สิบสอง เนี่ยในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยพี่ลิงรู้สึกว่ามันก็ยังค่อนข้างที่จะดูแบบเฉยๆ อาจจะไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับปืนลูกซองอื่นในการยิงระยะใกล้ระยะกลางครับผมแต่ ในโหมดของ บี อาร์ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าตัว JAK สิบสอง นี่คือ บี อาร์ นี่คือแบบ top form มากครับผมโคตรโคตรของโคตรโกงอะ บี อาร์ แต่เอาจริงโหมด เอ็ม พี ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใส่กระสุน slug มาผมถ้าเกิดว่ายิงโดน สอง นัดนี่คือ confirm ตายทุกระยะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวปืนมากแต่ก็อย่างที่ว่าไปผมว่า มันก็ต้องใช้ทักษะในการเล่นที่น้อยกว่าปืนลูกซองอื่นก็ดูเล่นง่ายขึ้นดูเล่นยิงสนุกขึ้นนะผมแต่กระสุนมันน้อยไปนิดนึงนะในความรู้สึกของพี่ลิงนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการยิงเนี่ยก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการรักษาของตัวลูกกระสุนนิดนึงนะ แต่เกิดว่าระยะไกลมากครับผมมันก็อาจจะดูให้ความรู้สึกว่าดูเล็งยากนิดนึงครับผมแต่ว่า damage มันจะสะใจมากอะแต่แลกกับลูกกระสุนที่มันแบบโคตรน้อยเลยอะก็เรียกได้ว่าแลกๆกันไปแล้วกันนะในส่วนของ เอ็ม พี ที่ใช้กระสุน slug สรุปโดยรวมสำหรับการใช้งานปืนกระบอกนี้ผมก็อย่างที่พี่ลิงบอกไปว่ามันเป็นปืนที่ดูแล้ว มันเหมาะกับโหมดที่เป็น บี อาร์ มากกว่าโหมด เอ็ม พี ผม <laughs> เอ็ม พี มันก็มันก็โอเคแหละแต่ก็อย่างที่ว่าไปแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมันก็ยังมีลูกซองอื่นที่มันดูดีกว่านิดนึงนะอ่ะก็สเกลเนี่ยจังหวะเมื่อกี้บางทีระยะไกลมากเนี่ยถึงแม้จะสองนัดกลามก็ตามนะแต่มันก็มีจังหวะที่ลูกกระสุนมันแบบขาดช่วงอ่ะจังหวะช่วงขาดช่วงนี้เราก็มีโอกาสตายสูงมากเลยผมแต่ถ้าเกิดในโหมดของ บี อาร์ เนี่ยมันจะมีพวก perk ต่างๆที่เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะเพิ่มลูกกระสุนเยอะแล้วก็เพิ่มระยะการยิงให้มากกว่าเดิมเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้ว่าว่าในโหมด บี อาร์ เนี่ยเฮ้ย stat ของตัวปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร่งเพิ่มไปได้สูงมากกว่านี้ซึ่ง เอ็ม พี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในการใช้งานที่ดูมากกว่าก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้งานในส่วนนี้ เนี่ยรู้สึกว่ามันขัดใจมากเลยผมในโหมดของ เอ็ม พี เวลาใช้ตัวลูก slug เนี่ยคือแบบลูกมันน้อยน้อยผม เวลาลูกมันน้อยนี่คือแบบแล้วปืนมันลั่นเร็วๆนี่มันให้ความรู้สึกแบบ ขัดใจมากๆ <laughs> อยากจะให้ไอ้กระสุน slug นี่มันเพิ่มลูกกระสุนอีกสัก สองถึงสี่ ลูกนะมันจะดีกว่านี้มากเลยแต่ก็ขัดใจอย่างหนึ่งก็คือไอ้ไอ้หัวกระสุนระเบิดเนี่ยคือแบบ เออ รู้สึกว่าหัวกระสุนระเบิดมันควรจะจะดีกว่านี้หน่อยผมคือแบบ รู้สึกว่าเศร้านะคือในหัวกระสุนระเบิดเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันดีมากเลยครับผมแต่ไม่รู้ทำไมพอมาใน mobile เนี่ยคือแบบโอ้โห <laughs> ร้องไห้ครับผม ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ลูกซอง พี ซี ต้องทำใจเลยว่าเจอหัวกระสุน mobile เข้าไปนี่คือแบบร้องกรี๊ด <laughs> โอ้พี่ลิงว่าในอนาคตอ่ะมันอาจจะต้องมีการ buff มากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะในส่วนของหัวกระสุนระเบิดให้มันดูแบบมี damage ที่มันดูทรงพลังมากกว่านี้หน่อยนะเพราะดูเนี่ย slug เนี่ยคือสองนัดตายเนี่ย slug มันมันดีกว่าเยอะเลยอะในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของ gameplay นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวหนึ่งในปืนใหม่ผมกับปืน JAK12 ก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองเล่นกันแล้ว มีความรู้สึกคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าปืนใหม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ